เรื่องนี้กรรมฐานเรื่องรองก็คือทั้งจิตกรรมฐานนี่คือจิตเลย กายดีแล้วพอมาฝึกเรื่องจิตอีกนิด คุณนี่แบบ น้องๆโสดาบันน่ะ เหลือแค่โสดาสามข้อโสดาบันที่คุณจะเข้าก็คือสักกายทิฏฐิ ไม่เที่ยง นะครับ ร่างกายมันไม่ใช่ของเราไม่มีตัวตนไม่ใช่ตัวตนเนี่ยนะครับสักกายทิฏฐิ นะครับวิจิกิจฉาคือสงสัยนั่นสงสัยนี่คือเลิกสงสัยเพราะมันไม่เที่ยง คุณสงสัยไปก็ขยะเต็มหัวเลย นะครับ แล้วก็ศีลปัตตปามาสการที่เรา ติดเงื่อนไขโน่นเงื่อนไขนี่มันเป็นทุกข์ นะครับไม่เที่ยงเป็นไม่เที่ยงเป็นทุกข์มันไม่ใช่ตัวตนเนี่ยมันเป็นทุกข์อยู่แล้วเนี่ยอันเนี้ยถ้าคุณแปลให้ดีเนี่ยกำลังอยู่ใช้ในการปฏิบัติ7วันที่ได้เลย นะครับถ้าเข้าใจเป้าหมายคุณปลีกวิเวกแล้ว คุณห่างจากคนแล้วถึงแม้คนเยอะก็จริง ดังนั้นการรวมสมาธิก็คือในห้องนี้มีเราคนเดียว ในห้องปฏิบัติธรรมมีเราคนเดียวคือจิตคุณอยู่กับตัว เมื่อมีเราคนเดียวมันก็สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจได้ โดยอัตโนมัติ นี่เขาเรียกว่าปีกวิเวก แปลคำว่าปีกวิเวกไม่ใช่ปิดห้องขังห้องอยู่ในห้องกรรมฐานคนเดียวให้คนส่งอาหารไม่ใช่ นะครับคุณสามารถปีกวิเวกได้ตลอดคือในห้องนี้คนเยอะแยะเราอยู่คนเดียว นะครับพอตรงนี้แล้วคุณถึงเข้าใจว่าเข้าใจ พระสูตรนี้คือไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวตน พอมาเราผ่านมาแค่ผ่านไป เดี๋ยวก็เกิดแก่เจ็บตายแล้วมันก็ จบในชาตินี้เดี๋ยวก็ต้องไปเล่นบทใหม่ถ้ายังไม่หลุดพ้น แล้วคุณปรับจิตแค่นี้คุณไม่ต้องไปทำกรรมฐานไม่ต้องไปธรรมะจ๋าสูงหรอกเอาสายปฏิบัติ มาสร้างนิสัย คุณไม่ต้องไปธรรมะจ๋ามานั่งเถียงธรรมะบางทีอาตมาจำไม่ได้นะครับ ถ้าคุณสังเกตอาตมาบางทีพูดผิดพูดถูกสลับจังหวะสลับชื่อสลับไอ้นู่นไอ้นี่หมด บางทีก็ยังท้าวสักกะเนี่ยอาตมายังแปลเป็นพระพรหมเลยความจริงพระอินทร์ เป็นเทวดาไม่ใช่พรหม ยังจำผิดเลยเพราะมันภาษามันเยอะมากอ่ะ มันเยอะจนความหมายมันสลับกันเนี่ย แต่พอปฏิบัติแล้วเราก็ไหลเลยเทศได้ไปเรื่อยๆเพราะสภาวะอย่างนี้มี เพราะเหตุนี้มีเหตุนี้จึงเกิดเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงเกิดเพราะสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงดับ นี่คือความไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนเลย นี่คือตรงเป๊ะเลยนะครับที่พระองค์สอนมาตลอด ก่อนที่จะเข้าถึงบท แล้วทำยังไงถึงจะพ้นทุกข์ก็คืออริยสัจสี่ นั่นแหละแต่ต้องปูตัวนี้ก่อน นะครับปูให้ใจมันผ่อนคลายก็เหมือนอาตมาบอกโยมอ่ะสวดมนต์กรรมฐานเสร็จคุณก็ แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลเลยบริจาคทานขอบคุณผู้มีพระคุณเอง เหมือนพระฉันบิณฑบาตโยมเสร็จก็ต้อง สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ อนุโมทนาอุทิศส่วนกุศลขอบคุณ เพราะไม่มีอะไรจะขอบคุณและพระไม่มีสมบัติอะไรมากมาย นะครับ พระที่มีสมบัติมากมายเนี่ยมันจะไป ขุดกิเลสนอนเนื่องในสันดานจะได้ความเมากับกิเลสนอนเนื่องครับที่ปิ๋วกันเป็นแถวพระ เพราะติดสมบัตินะครับ ติดสมบัติติดทรัพย์สินอะไรก็ทรัพย์สินมีเพื่อใช้ แล้วโยมก็ถามอีกพระอ้าวเขาบอกพระไม่จับเงินเนี่ย จับเงินเป็นอาบัติเนี่ย นะครับ เดี๋ยวนี้ไม่มีฟรีนะครับคือรถเมล์อะไรเนี่ยเสียเงินหมดนะครับ วัดนี่ไม่ได้ฟรีนะครับจ่ายค่าไฟนะครับ แล้วมาจับเงินแล้วตังค์ที่ไหนให้โยมจับก็เรียบร้อยครับ มีเท่าไหร่ก็เรียบครับ โยมก็จะเป็นเจ้านายพระเลยครับพระไม่ต้องทำอะไรนั่งเฉยๆกินกับนอนพอ เดี๋ยวโยมบริหารเงินเองก็เอาเงินไปออกดอก ทุกวัดครับ มันแค่นี้ เอาเงินวัดไปออกดอกพระก็ตกนรกที่ครับเพราะเป็นเจ้าวาด ต้องดูแล สมบัติของสงฆ์ครับ ไม่ใช่ของพระนะครับ ฉะนั้นบริหารไม่ดีก็เรียบร้อยนะครับเจ้าวาด นะครับแต่ให้โยมมันไม่ดูแลไม่ได้เพราะมันไม่ใช่หน้าที่ของโยมโยมก็ไม่ต้องรับผิดชอบเจ้าวาดก็ติดคุกไปดิ นี่คือปัญหาในปัจจุบันของวัด นะครับ เล่าให้ฟังเลยนะโยมจะได้เข้าใจ นะครับแล้วปัญหาคือว่าเจ้าวาดบริหารอย่างนี้ว่าอย่างนี้ พระบางองค์ไม่ชอบคือพระก็ยังมีกิเลสอ่ะ ก็บอกเอาเงินนี่นั่นมันก็ พระไม่ได้ยุแย่แล้วครับ แต่พระเขามีแฟนคลับ เขาคุยกับแฟนคลับเขาแฟนคลับใช่ท่าน วัดแตกวัดพังเพราะแฟนคลับ ถึงบอกเรื่องของพระอย่ายุ่งให้พระจัดการเองโยมไม่ยุ่ง ไม่ใช่ไม่เป็นกองเชียร์พระนู่นพระนี่อย่านะครับอย่า เดี๋ยวจะทำให้สงฆ์แตกแยก โดยไม่รู้ตัวอนันตกิริยกรรม ทำให้สงฆ์แตกแยก กรรมหนักครับอันนี้บังปัญญาเลย เมื่อกี้ที่ว่า รบกวนผู้ปฏิบัติธรรมโดยไม่เจตนานี่ยังนะครับเพียงแต่ว่าเราอธิษฐานจิตไม่ค่อยสมหวัง แต่ถ้าทำสงฆ์แตกแยกเนี่ยคุณบรรลุธรรมยากครับ เพราะมัน สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉานะครับ เนี่ยมันเข้าข้อวิจิกิจศีลพัตตปามาสเนี่ยคุณเป็นโสดาปัตติมรรคไม่ได้ คุณจะไม่หลุดพ้นจากความไม่เที่ยงไม่มีตัวตนไม่ได้ นะครับเดี๋ยวตอบคำถาม